แล้วนะฮะกับ Live at G Special นั่นเองครับพี่เต็มครับแล้วก็ตอนนี้นะฮะสี่เบอร์แรกครับที่โชว์ไปเสร็จสดเมื่อสักครู่นี้เลยเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับเขากันเลยดีกว่านะฮะทั้งสี่คนสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จริงๆมีแค่สามครับพี่ทำไมฮะเพราะผมเป็น
ทำไมฮะ
วี เจ Celeb ครับ
อ๋อ
เราไม่ใช่ศิลปินแต่แต่เขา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 ให้มาร้องเพลงเพราะคนไม่ครบ
เออ อ๋อ
นี่นี่เพราะว่า topic เนี่ยเขาส่งมาให้ผม
ครับ
แสดงผมต้องอ่าน
อ๋อ
ผมเป็นพิธีกรแล้วกัน
ครับผม
เอาละ
ก็เอออกับสุภรุษเขาหน่อยนะครับผม
ดูขยันตัวเป็นเกลียว
ไม่ชินไม่ชิน
ให้เขาหน่อยให้เขาหน่อย
ดูขยันตัวเป็นเกลียวเหมือนผ่อนอะไรอยู่หลายอย่าง
ครับผม
ครับผม
ล่าสุด
รถอะไร
ครับล่าสุดสุภรุษก็ผ่อนเลนส์กล้องนะครับ
สี่แสนแปดหมดไปแล้ว
หมดไปแล้ว
นะฮะ
ครับผม เฮ้ย เรามาถามดีกว่า วันนี้ต้องถามก่อนทั้งสี่คนเลยนะครับรู้สึกยังไงที่ตัวเองเนี่ยได้เป็น Best of the Year ของ Grammy เมื่อปี สองพันสิบสาม ปีที่แล้ว
อืม
ครับอ่ารุ่นรุ่นพูดก่อนเลย
ทำไมต้องเป็นผมนะครับผมเอา Lady First ก่อนดีกว่า
ที่เปิด
เออ
โอเคค่ะ ก็ในฐานะที่เป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กคนหนึ่งที่ได้มาอยู่ใน เอ่ออัลบั้มนี้นะคะ ก็รู้สึก เอ่ออยากจะขอบคุณทุกคนที่แบบว่าเอ่อสนับสนุนเพลงของเต้นนะคะไม่ว่าจะออกเพลงไหนมาทุกคนก็เอ่อให้การตอบรับเป็นอย่างดีจนได้อยู่ในอัลบั้มนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะรู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ
เยี่ย
ครับผมน้องเต้นนารารักนะฮะ
นั่นเองครับ ใช่แล้วตอนนี้อยากจะให้คุณผู้ชมที่อยู่ในล็อบบี้ของเราเนี่ยแหวกตรงกลางนี้ออกซ้ายขวาเหลือเกินครับ
ครับ ทำไมครับ
เพราะว่าเต้นบีบจนขาจะเป็นตะคริวแล้วครับ
เดี๋ยวก่อน
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
ขมับจนจะเป็นก้อนเดียวกันแล้ว
ครับผม
ชาชาชาไปหมดแล้วฮะตอนนี้
นะขาสองข้างนี่
ต้องมีเซ็กซี่บ้างอะไรบ้างดี
เยี่ย
นะ
อ่ะนี่ก็เป็นความรู้สึกของเต้นนั่นเองครับมาต่อท่านต่อมาเลยครับพี่โดมพี่โดม
ครับผม
ครับ
ก็ดีใจครับเพราะว่าอัลบั้มนี้ก็ถือเป็นอัลบั้มหนึ่งที่แต่ละปีทุกคนจะรอคอยว่าจะมีเพลงอะไรบ้าง
ครับ
แล้วก็รู้สึกภูมิใจที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งของอัลบั้มนี้และยิ่งวันนี้มาร่วมเล่นกับพี่ๆซูเปอร์แบนด์อีกสุดยอดมากจริงๆเจ๋งมากภูมิใจมากๆครับวันนี้
อืม
คือพี่น่าจะตอบคำถามก่อนน้องโดมอ่ะเพราะคิดเหมือนกันเลยอ่ะ
เฮ้ย
อ่า
ไม่เอาดิลองลองลองฉีกดูนิดนึง
อ่าเหรอได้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 
ครับครับ
ก็สลับสลับกันก็ได้
ครับ
เริ่มที่ซูเปอร์แบนด์ก่อนโอ้ซูเปอร์แบนด์เล่นดีมากจริงๆครับแล้วก็
อ๋อใช่
อ่ะครับ
ผมดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของอัลบั้มนี้
โอ้ยมันตัวไปให้น้องเขาพูดให้จบก่อน
ก็น้องมันก็จบแล้ว
ให้ให้น้องเขาพูดให้จบก่อนดีกว่า
ได้เลยเฮียจัดให้น้องโดมต่อเลยครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
ครับผม
โอ้ยอ่ะพี่ต้นนะรู้สึกไงบ้างครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในอัลบั้มนี้ฮะ
ได้ครับผม ดีใจนี่ดีใจแน่นอนอยู่แล้วครับแล้วก็รู้สึกว่าดีใจมากขึ้นไปอีกที่ได้เป็นส่วนเล็กๆนะฮะในสามสิบเพลงในอัลบั้มนี้นะฮะรู้สึกว่าคุ้มค่ามากเราได้ดูพี่ๆศิลปินแต่ละคนแล้วก็เพลงทุกเพลงในอัลบั้มนี้เพราะทั้งนั้นเลย
ครับ
ครับ
นะครับก็ใครที่ยังไม่มีนะครับมีกันหรือยังฮะ โกหกครับโกหกครับเสียงแบบเสียงแบบมั่นใจหรือไม่มั่นใจอะไร
แล้ว เสียงแผ่วใช่
เป็นอารมณ์เป็นอารมณ์ตอบผ่านผ่าน
นะก็อย่าลืม แต่อยู่ดียิ่งดีใจมากยิ่งได้มาเล่นกับพี่ๆวงซูเปอร์แบนด์ด้วยนะฮะอาจจะไม่ใช่แค่ผมรู้สึกทุกคนดูทุกคนก็คงรู้สึกนะครับว่าพี่ๆเขามันจริงๆครับผม
ผมเป็นไงบ้าง
เออนะซ้อมกับซูเปอร์แบนด์เป็นไงบ้างครับทั้งห้าคนนะ
โอ้ จัดเต็มมาตั้งแต่ตอนซ้อมเลยครับ
จัดเต็มแล้วนะฮะ
ครับผม
อ่ะสุภรุตครับ
ครับ
รู้สึกไงครับเป็น
สุดท้าย
Best of the Year
เขาเขาพูดได้หมดแล้วอ่ะครับผม
ฮะไปไปเที่ยวญี่ปุ่นมาเป็นไงบ้างครับผม
ไม่เกี่ยวครับผม
อะไรครับ
จริงๆก็คือถ้าพูดถึงเรื่องของ Grammy Best of the Year นะต้องบอกว่ามันเป็นเหมือนกับอัลบั้มที่ทุกคน ถ้าหากว่าได้มีโอกาสสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะที่จะเข้ามาอยู่ในอัลบั้มนี้ผมว่ามันเป็นสิ่งที่เราจะใฝ่ฝันมากๆนะครับแล้วอย่างหนึ่งคือต้องบอกว่าไม่ใช่เพลงของผมเองด้วยคือมันเป็นเพลงของของของกลุ่มของพวกเราก็คือ
ครับ
Love You สองนะซึ่งจริงๆแล้ววันนี้ไม่ได้มานะครับก็คือน้องฟิล์มบงกช
ครับ
นะครับแล้วก็คุณโอ๊ตโลแฟตนะซึ่งจริงๆพอยต์มาด้วยวันนี้นะฮะแต่โอ๊ตเนี่ยเขาไปญี่ปุ่น
ครับ
อ๋อ
ก็ก็เลยไม่เป็นไร
โอ๊ต ปราโมทไปญี่ปุ่น
ใช่ครับ
ผมเพิ่งเห็นเขากินก๋วยเตี๋ยวเรือเมื่อเย็น
จริงเหรอ
ใช่
คนละคนป่ะครับ
คุณเห็นตัวอ้วนหรือเปล่า
ใช่
มันคล้ายๆกันมั้ง
ผมว่าพี่รุธโดนตาโอ๊ตแล้วล่ะ
เอาเหรอแล้วทำไมมันไม่มาวะ ล้อเล่นก็จะต้องบอกว่ารู้สึกดีมากครับแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือเราเราได้มีโอกาสได้เห็นศิลปินหลายๆคนที่ออกมาเนี่ย
เราเล่น
แต่แต่ละรายชื่อที่อ่านมาเนี่ยคือแต่ละคนคือเบอร์ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะไม่ว่าจะเป็นพี่บิ๊กแอสพี่วงซีลคือเยอะมากแต่เราเหมือนกับเป็นศิลปินที่แบบก็ไม่ได้มีชื่อขนาดนั้นนะแล้วก็มาได้มาติดอยู่ในสามสิบเพลงนี้ด้วยต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆแล้วก็รู้สึกดีใจมากครับผม
ครับผมนะฮะนี่ก็เป็นความรู้สึกของทั้งสี่ท่านนั่นเองนะครับ
โอ้นี่ ตัวเล็กๆนี่เมื่อกี้เพลงกระทันหันนี่ร้องได้ทั้งบ้านทั้งเมืองนะครับ
ถูกหลานผมยังร้องได้เลย
เมื่อกี้ เออเมื่อกี้หันไปเห็นคุณแม่เนี่ยร้องโอ้โหได้ทั้งห้องเลยนะครับคุณแม่
ใช่
ดูดูซะดูใส่แว่นด้วยเห็นป่ะนี่ถอดแว่นเลย
น่ารักครับผม นะฮะ คุณแม่
ครับ
ครั้งแรกที่ไม่ฉัน นี่เลยนะครับ
คือฟันปลอมติดกันอยู่งำงำ
คือพยายามทำลิปซิงค์ได้ครับ
ครับผมไม่ติดเกรงใจกล้องนี่คุณแม่ลุกขึ้นเต้นแล้ว
ครับผม
และที่คุณแม่ขมิบขมิบปากนี่คือร้องนะไม่ได้ขยับฟันปลอมนะร้องนะครับผม
ครับ
คุณแม่ร้องได้นี่ดูจากตัวอย่างของแฟนๆนะครับ
ร้อง เพลงร้องได้ทั้งเพลง
มีทุกเพศทุกวัยเลยทีเดียว
คุณแม่ก็โดนคุณแม่บ้วนน้ำหมากใส่หน้า
ครับผมแซวเล่นครับคุณแม่ครับเดี๋ยวนวด
เอโต้เอโต้อำเล่นนะครับคุณแม่ครับ
เดี๋ยวนวดเท้าให้ครับผม
ครับผม
นะตอนนี้มาดูข้อความจากผู้ชมนะครับที่ส่งมาทาง เอส เอ็ม เอส หน่อยดีกว่านะฮะมาถึงสี่ท่านนะครับข้อความแรกครับนะครับพี่ต้นเท่มากๆเลยค่ะรักเลยอ่ะ
ครับ เออ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
นะครับมีส่งมาด้วยนะครับบอกว่า เอ่อพี่โดมเดี๋ยวนะฮะ iPad มัน
คือผมว่าพี่ปรับปรับข้อจะง่ายกว่านะ
ครับผม
นะฮะ
เอาโต้อ่านไปก่อนเลยครับผม
อยู่ที่จอก็ดับครับ
อ๋อเฮียใช้ไม่เป็นก็
ฮะ ผิดพลาดทางการสื่อสารฮะ
เฮียใช้ไม่เป็นบอกตรงเลยเฮียไม่มีใครว่าหรอก
ไม่ใช่ทำไมเปิดมาเป็นรูปตั้มเดอะสตาร์
อ้าว
ทำไมถึงมีตั้ม
สังเกตทรงผมก็รู้แล้วว่าใช้ไม่เป็นนะฮะตอนนี้
ครับผม
ของ
มาไทยมากๆแล้ว
ของเขาแรงนะอ่ะมาครับครับอันต่อมานะครับเขาบอกว่า
เออ
โดมสุดยอดมากๆเปิดโชว์เจ๋งสุดๆ
เฮ้ยยังไม่เห็นเปิดโชว์เลย
ก็มันเพลงร้องเพลงเปิด
นึกว่าร้องเพลงคนแรก
ร้องเปิดร้องเพลงเปิดโชว์ครับ
อ๋อนึกว่าเปิดโชว์เจ๋งสุดๆเลย
โอ้โห
แฟนๆรอดูอยู่นะครับโดมครับ
คงคงมีคนเปลี่ยนช่องเหรอครับผมว่า
ครับ มันจะเป็นตุ้มจิ๋วเลยทีเดียวนะเฮีย
เฮ้ย
พี่โต้ครับ
ครับ
นี่
พี่พี่เด็กเยอะเด็กเยอะครับเด็กเยอะ
เรื่อง เรื่องอะไรก็ ยอมได้นะแต่เรื่องนี้น้องโดมยอมไม่ได้นะฮะ
จำไม่ได้ครับ
อ๋อมากกว่านั้นนะครับผม
แต่ว่าเป็นตุ้มจิ๋วๆนี่ไม่ได้นะ
ครับผม พอแล้วไม่ต้องขยายอีก
อะไรนะครับน้องโดมน้องโดมบอกว่าโต้กล้าเปิดวัดกับโดมไหมล่ะ
เล่นทำไม
โอ้ อันนี้ผมยอมรับว่าผมเนี่ยตุ้มจิ๋ว ไอ้คำพูดนั้นคือคำของผมเองครับผม
ผมว่าถามคำถามต่อไป
เขาบอกว่าแต่ละคนเทพๆทั้งนั้นเลยสู้ๆครับทุกคนแม่
เออนะฮะอยากเห็นโชว์พี่เป๊กแล้วล่ะเออนะครับ
เสียดายจังไม่ได้มาชม พี่เต้นเสียงดีมากๆแต่ว่าติดคุณแม่ใช้ให้ล้างมุ้งลวดเลยมาไม่ได้
ครับ
ได้เนาะ
ละเอียดเนาะ
นี่ ทานแฟนคลับเต้นนี่เป็นใครกันนะ
ล้างมุ้ง โอ้
นะล้างลวด
ล้างล้างมุ้งลวดอยู่แต่ก็ดูทีวีได้อย่างเงี้ยนะ
ใช่แต่ว่าที่นี่มาดูสดๆมันได้ feel กว่า
ใช่ใช่
วันหลังก็ให้รีบล้างแต่เช้านะ
นะฮะ
วันหลังก็มุ่งลวดมาเกาะตรงนี้แล้วก็ล้างไปด้วยก็ได้
ตื่นสาย
ครับผม
ดูพร้อมกันเลย
อยากจะบอกน้องว่าเป็นเด็กที่กตัญญูรู้คุณมาก ครับขยันทำงานทำการ
ใจเย็นนะใจเย็นใจเย็น
ครับผมนะฮะ ว่างๆมาล้างคอมแอร์บ้านพี่ด้วยนะครับผม อ่ามีอีกข้อความหนึ่งบอกว่า
เขาบอกว่า อ๋อเขาส่งมาเพิ่มนะพี่เขาบอกว่ายังไงก็
ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่กระดาษอันเดิม
คงมาไม่
อย่าไปบอกเขาอย่าไปบอกเขา
รู้ก็รู้แล้ว
กำลังสนุกเลย
เออนะฮะมีข้อความบอกว่าพี่พี่จิ๋วพี่นิวรออยู่นะคะอ่าเดี๋ยวรออยู่หน้าจอเลยนะฮะเดี๋ยวได้เจอกันแน่นอน
อันนี้นิวจิ๋วส่งมาเองครับ
เขารออยู่หลังเวทีแล้ว
ใช่ใช่
อ้าวนี่เบอร์นิวจิ๋วเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวเมมก่อน
รออยู่นะ
ครับผม
ครับผมคือภาษาทางการเรียกว่ารีบเลย
ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับเดี๋ยวติดตามนะครับเพราะว่าเรายังมีโชว์เยอะนี่เพิ่งเซตแรกเท่านั้นเอง
ครับ สายแล้วเซตนี้ไม่ใช่จบตรงนี้แล้วจบไปเลยนะ
ใช่
เดี๋ยวก็จะขึ้นมาโชว์อีกจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวต้องติดตามครับ
ครับ ถูกต้องนะครับส่วนตอนนี้นะฮะเดี๋ยวถามคำถามอีกสักหนึ่งคำถามนะฮะ
นะ แล้วก็ ครับ
ผลงานต่อไปในปีนี้ สองพันสิบสี่ นะครับแต่ละคนให้อัปเดตกันนิดนึงนะฮะจะมีอะไรออกมาให้แฟนๆได้ดูกันบ้างครับ ใครดีครับ
ตึง
อยู่ในช่วงเลิกลักเลิกลักครับใครก่อนดีครับเฮ้ยใครดีเฮ้ย
นั่ง นั่งนั่ง นั่งมองหน้า
ปล่อยพี่เต็บเวิร์กวางกันเลยเดียว เหมือนพี่เต็บ
น้องเต้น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 
พี่เต็บเกิดมาถามใน
lady first lady first
ใจเลยว่า
อีกแล้วเห
ครับผม
คุยกับใครอยู่วะเนี่ย
รอโอเค แล้วกำลังมองโดมอยู่ว่าโดมสปาหน้าหรือเปล่าลูกหรือว่าไง
ไฟแรงมากพี่
ซับเหงื่อน้องโดมไปแล้ว
คนไฟแรง
เดี๋ยวทำสปาหน้าอยู่ ก็เดี๋ยวเอ่อปีนี้เนี่ยค่ะก็ประมาณเดือนมีนาเมษาเนี่ยค่ะไม่เกินก็จะได้ฟังเพลงใหม่ของเต้นแล้ว ก็ซึ่งอัดไปแล้วเสร็จแล้วค่ะทำไมอ่ะ
เพลงเยอะมากเลยอ่ะ
อ๋อค่ะ
โอ้โหก็เสียงเขาดีขนาดนี้
เนอะเนอะ
อืม
ขอบคุณค่ะ ก็ฝากติดตามด้วย
เป็นเพลงประมาณไหนพอจะบอกได้บ้างไหม
ก็ยังเป็นเพลงอกหักอยู่ แต่ว่าจะดูเป็นผู้หญิงบอบบางร่างน้อย
โอ้
มากขึ้นน่าสงสาร
ซึ่งเข้ากับเพลงน่าสงสารมาก
อ่ะเพลงนี้ไม่อินแล้ว
อะไรอย่างนั้นคะ
เพลงเพลงนี้ไม่อินแล้ว
ทำไมอ่ะ
ทำไม ทำไมคะเต้นก็เป็นเด็กผู้หญิงที่น้อยใจเป็นนะพี่พุทธ
หรอ
เหรอคุณไม่อินอะไรกับอกหักใช่ไหมคุณมีความรักอยู่สิครับคุณสุภ
เออ
หมาย
รสครับ
ถึงเขาเขา
อ๋ออ๋ออ๋อ
เขาครับ
ค่ะฝากติดตามด้วยแล้วกันนะคะ
ฮะคนอื่นฮะ
น้องโดมครับน้องโดมครับ
ครับผมก็ กำลังทำเพลงอยู่ด้วยครับเป็น
อย่าตอบเหมือนกันอีกนะฮะคู่เนี้ย
กำลังทำเพลงอยู่ครับเป็นโปรเจกต์พิเศษครับเดี๋ยวคงได้ฟังกันประมาณกลางปีครับแล้วก็มีผลงานการแสดงด้วย
อ่า
อุ้ย
โอ้
ใช่แต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรอะไรยังไงติดตามแล้วกันครับ
เป็นเป็นละครเวทีเป็นละครหรือภาพยนตร์ฮะ
เป็นภาพยนตร์ครับเดี๋ยวเราติดตาม
ฮอบบิทแน่เลยฮอบบิทภาคต่อใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่เขาไม่
โอ้ยอยากอยากรู้มากเลยมังกรเข้าหมู่บ้านแล้วมันยังไงต่อ
เขาไม่ทราบแล้วพอแล้วพอแล้ว
คนละเรื่องแล้วคนละเรื่อง
ไม่ใช่
พอแล้วครับ
คือล่าสุดล่าสุดผมถามโดมผม
ภาพยนตร์ไทยภาพยนตร์ไทย
ครับ
ถามโดมล่าสุดว่าโดมช่วงนี้อ้วนขึ้นเปล่า
ว่า อ่า
โดมบอกว่าเฮ้ยมันเป็นหนังหนังเขาอยากให้อ้วนขึ้น
อ่า
เขาสั่งมา
เป็นหน้าที่ครับ
เพิ่มน้ำหนักเพื่อเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้
ใช่ เพิ่มน้ำหนัก
จริงๆแล้วตัวเล็กครับแต่ว่านี่เป็นหน้าที่จริงๆครับ
ใช่ อ่า
โอ้
คือตอนตอนเข้าวงการมานี่ผอมเพรียวเลย
น้ำหนัก
ใช่ครับ
ครับ
พอพอเข้ามาเพิ่มน้ำหนักก็เลยเป็นแบบนี้นะฮะ
อ่า
ครับผม
ล่าสุดนี้ก็มีปัญหาเรื่องเห็นบอกว่าเข้าขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินไม่ได้ด้วย
ยังไงครับ
ติดติดประตู
ทำไมฮะ
โอ๊ย
แหม
พี่ต้องพี่ จะเคลียร์กันขนาดไหน
แซวเล่นพี่โดมแซวเล่นเป็นภาพยนตร์
ครับผมแต่ว่าเรื่องอะไรเดี๋ยวเราติดตามแล้วกันครับเดี๋ยว
นะ
ครับผม
แนวแนวไหนแนวแนวไหนพอเกิดเกิด
ได้รู้กัน เดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงจะได้บอกแล้ว
นะฮะ
ตอนนี้ยังอุบไว้ก่อนครับอุบไว้ก่อน
เนี่ยแป๊บละ
ครับ
นะต้องอุบไว้ก่อนนะฮะ
ถ้าพี่เขาแซวเยอะก็สะบัดเหงื่อใส่หน้าพี่เขาเลยได้
ครับผม ถ้าโต้แซวเยอะนะครับแนะนำให้โดมร่วมมือกับคุณแม่นะครับผม นะฮะจัดการได้เลยทีเดียว
เจ็บมาเยอะครับไป
ครับผม
ครับ
อ่าน้องต้นครับ
ครับก็ตอนนี้อ่าทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะครับเหลือเหลือเหลือเสียงของผมนะ
อ๋อเหลืออัดร้องอย่างเดียว
เหลือเหลือเหลือร้องอย่างเดียวครับก็อยากให้ทุกคนรออีกนิดนึงแล้วกันนะครับอยากให้ฟังจริงๆเพราะอันนี้เป็นเป็นเหมือนแบบภาคต่อของนาทีที่ไม่มีฉันด้วยนะ
ครับ
อ๋อ
ฮะ อีกไม่นานครับรอเสียงหายเมื่อไหร่ได้อัดแล้วครับ
ตอนนี้ก็ต้องดูแลร่างกายก่อน
ครับ
ดูแลร่างกาย
ใช่ไหม
ครับผมและจริงๆก็
นาทีที่ไม่มีฉันเพลงต่อไปน่าจะต่อต่อยอดกันก็นาทีที่ไม่มีเธอ
ไม่ไม่
ครับผม หรอ
หลวงตาหิวจังเลย
นาทีที่ไม่มีฉันไง
นี่ไม่ทันเหรอเนี่ย
ไม่มีฉันหลวงตาก็ไม่มีฉันเพลดิ
หลวงตาหิวจังเลย
หลวงตาหิวจังเลย
แต่ไม่เคยที่นี่ยังคิดอยู่ผมผมจัดจัดรายการมาหลายหลายปีแล้วนะเพิ่งเคยเห็นพี่โตไม่ทัน
อะไรนะ ฮะ ครับผมล้อเล่นล้อเล่นครับจริงๆเขาแซวเพลงผมประจำนะวันนี้เลยกัดตัวเองนะครับผม
สาธุขอให้เป็นชื่อเพลงนี้ หลวงตาหิวจังเลยซิงเกิลล่าสุดจากต้อล วันธงชัย
กดดาวน์โหลดด้วยครับดอกจันหมู่สี่นะครับตำบลอย่างนี้เลย
ไม่ขนาดนั้น
ครับผม
ดาวน์โหลดแล้วอย่าลืมจบด้วย สมทบทุนให้หลวงตามีข้าวฉัน
ทำบุญกันเยอะๆหน่อยใช่
สาธุ
ครับผม
ครับผมพอพอพอติดตามติดตามภาคสอง
อ่ะก็ ใช่แล้วนะครับอันนี้ก็คือสี่เบอร์แรกในวันนี้แล้วก็อย่างที่บอกเมื่อสัก
นะครับ
ดีครับ
ครู่นะครับเดี๋ยวเตรียมรอเดี๋ยวพวกเขาจะขึ้นมาให้เราได้เจอกันอีกแต่จะเป็นอะไรนั้นสักครู่เดียวนะส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราไปเบรกกันสั้นแป๊บนึงครับเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะยังมีอีกหนึ่งเซตครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะคุยกับเขากันก่อนเลยก่อนที่เขาจะโชว์นั่นเองนะฮะคุยก่อนค่อยโชว์
ครับ
ครับครับครับ
ครับผม
อย่างงงเนี่ย
ไม่มีอะไรต้องงง
มาลุ้นงงโตงงยับเลย
อ่ะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราไปเบรกกันสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวกลับมาครับ
พี่งงไปแล้ว
พี่ลืมผมปะ
ลืมถามลืมถาม
พี่ลืมถามผมปะ
ลืมถามผลงานเปล่า
อะไรนะ
ลืมถามผลงานผมเปล่า
มาแล้ว ครับผม
ครับ
เฮ้ยลืมรุดได้ไงวะ
ไม่เป็นไรพี่ผมจัดรายการกับพี่ใหม่เดี๋ยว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 ออกใหม่คราวหน้า
มีป่ะมีมีผลงานป่ะปีนี้มีผลงานเอาต่อเลยรถแล้วรถ รถรถโทษโทษรถปีนี้มีผลงานป่ะครับ
ฮะ
ปีนี้มีอะไรใหม่ๆป่ะ
มีอะไรได้ที่ไม่อยู่กับพี่ครับผม
ล้อเล่นล้อเล่น เฮ้ยลืมรุดได้ไงวะ